สวัสดีค่ะพี่เจริญสวัสดีจ้า
โบกมือย่อยๆบอกน้อยชายแดนยังบางรักที่แฟนอยากมองสองพี่กลับมา เป็นของแม่คนแก่คนเฒ่าน้อยไปเฝ้าดูแม่ได้นะผู้มันเลี้ยงแม่เสียงนะแม่ตอนนี้แย่เข้าลงราคาน้ำแปลงไหนเอาให้เข้าเช่าจำนำข้าวนะจ๊ะแม่จ๋าถ้าน้อยเขามีแฟนใหม่ ไม่ขอและไม่ให้ผมแม่จ๋า
สวัสดีค่ะสัญญาณชัดเจนไหมคะทุกคน เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ ค่ะพี่ต่อฝากสัญญาณชัดเจนไหมคะ สัญญาณชัดเจนไหมจ๊ะ
ชัดเจนไหมคะ
สวัสดีค่ะพี่บอล อย่าส่งสติกเกอร์นะพี่ ชัดเจนไหม อีฟดูให้พี่หน่อยดู ภาพชัดไหมคะชัดครับโอเคครับ กดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะเอยิ้มสูงฝั่ง
คนไม่เอาไหนที่ใครเขามองไม่เอา มันจะทำให้คนที่บ้านได้
สวัสดีค่ะพี่หมูนสวัสดีค่ะใครมีกุ้งค่ะแชร์ลงกุ้งมา20ตังค์จ้า สวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีพี่บอลจ้ะสวัสดีพี่กันจ้า ชัดมากพี่ต่อซาขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะน้องอี แจมด้วยค่ะโอเคค่ะ ถ้าแจมต้องกดแชร์นะคะกดแชร์ไปนะคะวันนี้มีงานเดียวไลฟ์เดียวนะจ๊ะ สวัสดีค่ะพี่วัดไหนมาครับเหลืองยกทีมเลย ถ้าบวชต้องสีส้มนะพี่ สวัสดีค่ะพี่ปัชญาสวัสดีจ้ากดไลค์กดแชร์ให้น้องๆหน่อยนะเป็นกำลังใจให้น้อง20สาวด้วยวันนี้ วันนี้มา
ขอบคุณด้วยครับผมผ่านพ้นกันไปอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะจ๊ะฟังสนุกสนานนะบนเวทีแล้วกันเนาะยังไหวหรือเปล่าจ๊ะ สู้สู้สู้
สู้
ครับผม นี่ฮะสู้ๆฮะสู้ๆแล้วกันเนาะ
ไม่เมา
ไม่เมา
ครับผมไม่เมาแน่นอนครึ่งกลมอยู่ที่พวกเราเลย
ส่งดีซะเหลือเกินนะครับผมก็สนุกสนานให้เต็มที่แล้วกันนะครับผมเป็นกันเองกับเราอยู่แล้วเนาะนะครับผมก็ แบบว่าค่ำคืนนี้ก็คิดว่ามาสนุกสนานกับญาติพี่น้องนะครับผม นะครับผมก็สนุกสนานกันไปแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวขอให้มือกลองนั่งพักเหนื่อยนางรำนั่งพักเหนื่อยนะครับผมมือกลองนะครับผมเล่าพี่สาวเล่นกูซะแล้วนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยฮะ